Yo welcome to RuksiTRP Gaming นะครับผมวันนี้จะมาแนะนำแอปพลิเคชัน Gas นั่นเองนะฮะ ซึ่งสามารถหาโหลดได้ไม่ยากนะครับผมเพียงพิมพ์ Google นะครับ พิมพ์ Gas ก็พอและ Gas ก็ขึ้นละเปิดเรียบร้อยนะฮะ คลิกเข้าไปเลยที่ mobile dot garena dot in dot th นะครับผม และพี่จะอธิบายฟังว่าโปรแกรมนี้นั้นมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะฮะพอเข้ามาในหน้าจอนี้แล้วมันจะบอกแนะนำต่างๆนะครับ ว่าแอปนี้มีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับผม เวลาเราโหลดก็กดที่คลิกนี่เลยนะฮะ .apk Android นะครับผม ซึ่งมันสามารถที่จะมี Lucky Draw ก็คือ Magic Spin นั่นเอง สุ่มของรางวัลมากมายภายในเกมนะฮะ Lost Saga FIFA Online League of Legends พี โอ อี แล้วก็ HoN นะครับผม แต่ใน อาร์ โอ วี ก็มีเช่นกันนะครับ มีโชว์ assist ด้วยอยากโชว์ต้องแชร์เห็นไหม มีหมดเลยมีหมดเลย โอเค เดี๋ยวพาไปดูในแอปเลยละกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ นี่กด Garena นะครับผม อ่า ตอนนี้พี่กด Magic Spin ไปแล้วนะ เดี๋ยวพี่จะบอกว่ามาที่ Magic Spin ของ อาร์ โอ วี ยังไงนะครับผม โอเคไปที่หน้าแรกก่อนเลย เราเลือกก็ได้ว่าเราจะดูอันไหนนะฮะ อย่างเช่นเราดู อาร์ โอ วี Mobile นะครับ ผมก็กดที่ อาร์ โอ วี ปึ๊บเรียบร้อยก็จะมาหน้านี้นะฮะ ซึ่งหน้า home เนี่ยครับ สามารถที่จะอ่านกระทู้ต่างๆ มากมาย ซึ่งทาง Garena ก็คอยอัปเดตฮีโร่ใหม่ เห็นไหมแบบ spoil ฮีโร่ใหม่อะไรแบบนี้เป็นต้น เราก็สามารถมาดูข่าวข่าวได้ที่นี่นะครับผม อ่านอกจากนั้นมาดู strategy ฮีโร่แนะนำอะไรต่างๆ มากมายได้นะครับในนี้ดู live ถ่ายทอดสดได้ที่นี้นะครับ ซึ่งเวลาพี่ stream นะครับมันจะขึ้นมาในนี้นะครับผมแล้วพี่แล้วน้องก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนพี่นะฮะคือกดติดตามพี่ในประมาณนี้นะครับ อย่างเช่นนะฮะกดที่น้องคนนี้ปึ๊บแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเสียงดังปึ๊บปึ๊บโอเค แล้วกดติดตามพี่ที่รูปหัวใจนะครับผมเสร็จแล้วพอพี่ส่งแจ้งเตือนมามันจะแจ้งเตือนน้องๆนะครับ ก็สามารถมาดูพี่ได้ในนี้นะฮะ ซึ่งมันจะดูง่ายภาพลื่นนะครับผม โอเค โชว์ assist ต่างๆ มากมายนะสถิติของเราแหมมีสถิติของเราด้วย โอเค เห็นไหมมันมีโชว์หมดเลย มีรายละเอียดสถิติด้วย อย่างเช่นก่อนเข้าไปดู เปิดเห็นไหมประวัติการเล่น ฟาร์ม damage อะไรเยอะมากมายขนาดไหน ดูคนในทีมว่ามีใครบ้างนะครับผม เห็นไหม Magic Spin อันนี้สามารถสุ่มของรางวัลได้ทุกๆ แปด ชั่วโมง แต่เวลาเราสุ่มไปแล้วนะครับ เกมอื่นเราจะสุ่มไม่ได้นะครับ ฉะนั้นเวลาจะเลือกสุ่มให้เลือกสักเกมหนึ่งนะครับ อย่างเช่น League of Legends ประมาณนี้ เราสุ่ม อาร์ โอ วี ไปแล้วมันก็จะสุ่มไม่ได้เห็นไหม เวลาอยากดู live เกมอื่นๆ ก็กดที่ซ้ายบนสุดนะฮะ ไอ้สามจุดเห็นไหมตรงเนี้ยเราก็เลือกโปรแกรมได้ อ่า เลือก live ก็จะมองเห็นว่าใคร live ถ่ายทอดสดอยู่บ้างนะครับผม ถ้าเกิดพี่ถ่ายทอดสดอยู่ก็จะมาขึ้นในนี้เช่นกันนะครับ ฉะนั้นน้องกดติดตามพี่เอาไว้อย่างที่พี่บอกนะครับ สามารถเข้ามาดูพี่ได้ตลอดเวลานะครับผม โอเค นอกจากโปรแกรมต่างๆ มากมายที่สะดวกกับเราแล้วนะครับ ยังมีสามารถแชทพูดคุยกันได้นะครับผม อย่างเช่นกดที่เห็นไหมไอ้ที่รูปพูดคุยครับผมขวาบนข้างๆกระดิ่งนะฮะปึ๊บเห็นไหมก็จะมีคนมาพูดคุยกับเรามากมายเลยนะครับ นี่แล้วก็มานี่ครับกดกระดิ่งก็จะมีแจ้งเตือนต่างๆ ซึ่งเราเคยโพสต์ไปนะครับผมง่ายดายสะดวกเห็นไหมสุดๆไปเลย โอเค งั้นก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันด้วยนะครับผมจะได้ดูถ่ายทอดสดพี่ง่ายดายนะฮะไม่ต้องกลัวว่าพี่จะไม่ถ่ายทอดสดนะครับพี่ถ่ายทอดสดใน Garena ทุกวันนะครับส่วนทาง YouTube พี่จะถ่ายทอดสดอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับผมตามนั้นนะจ๊ะอย่าลืมกดติดตามเฮียกันด้วยนะครับ ไม่ก็พิมพ์มาที่นี่ได้เลยนะครับถ้าเกิดจะติดตามเฮียนะผม Garena Live ลักซี่เกมมิ่งนะจ๊ะสามารถดูผ่านทางเบราว์เซอร์ได้ แต่ว่ามันจะกระตุกนะครับผม ฉะนั้นโหลดแอปพลิเคชันมาดีกว่าสำหรับ iOS พี่ไม่รู้ว่าต้องโหลดโปรแกรมนี้ยังไงนะครับ เลยช่วยเหลือไม่ได้นะผม แต่ถ้าเกิดเรามีคอมพิวเตอร์เราก็ดูผ่านทางคอมพิวเตอร์ได้เช่นกันนะครับ ง่ายครับผม ส่วนทาง YouTube ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับผมที่ RuksiTRP Gaming นั่นเอง อ่าเผื่อใครยังไม่รู้เนาะเปิบพิมพ์เลย RuksiTRP Gaming นะจ๊ะ ตอนนี้คนติดตาม สองหมื่น แล้ว อย่าลืมแวะเข้ามารับชมกันนะจ๊ะ มีหลายเกมแนะนำมากมายเลยนะครับผม โอเคครับงั้นก็เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ รักทุกคนนะครับ สวัสดีครับ หากถามรักไหม ให้บอกว่ารักสิ